ชาร์จแบตสักหน่อยคุณเราอ่ะ
ทำไมไม่มีคนเลยคะ
อ๋อเพราะว่าเรามาก่อนไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆเราต้องไปเอ่อดอนเมือง
ฮะ
ล่าสุด complete look แล้วนะแอบผู้ชายอยู่นะ
คุณซาฟาโร
กลุ่มซาฟาโรเหรอไม่อดตายแล้ว เย็นมากแม่ คนเอาความ
มาถึงเช้ามากคุณแม่
เจอแล้วกุลิโกะป๊อกกี้
ยังไงจ๊ะ
แต่เขาหนาวมากตอนนี้เขาอยากใส่เสื้อเขาเร็วแล้วเร็วเสร็จหรือยังเขาหนาวเขาหนาวเฮ้ เนี่ยชอบความเป็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยถนนอย่างเงี้ยชอบอ่ะ แค่กำแพงก็คืออลังการยิ่งใหญ่มาก
โอ้ ปะเท่านี่เนี่ย หนูอย่างไร
หัวมันเย็น
อุ้ยอย่างไรหนู
ก็มอมมันบาง ถึงแล้วเจ้าปราสาทโอซาก้าอยู่ตั้งหลังเจ้า งามมาก
ว้าว
นะ
ปู ตอนนี้ไม้หนึ่ง ซื้ออะไรฮะ
ปูอัดเจ้า
เป็นปูอะไรเอ่ย
ใหญ่มากปูอัด ปูอัดอะไรอ่ะซื้อไก่มาเนาะ
ซื้อ
กินไก่ยังไงให้ลำต้อง
พกมาเลยจ้ะ
น้ำจิ้มไก่ตามแม่สุนี
ยังไงคะนี่ จะทำไงฮะ
อืม
ยังไง
อร่อยมากร้อนเหมาะกับอากาศเย็นๆลำมากลำจริงแล้วก็ต้องก็จะมา
แต่ค่ะ
เดี๋ยวประตูจะปิดเองนะจ๊ะแม่ ประตูปิดเองจ้ะแม่ จะมาดูกันนะคะว่ากระเทยจะเข้าห้องได้หรือเปล่านะคะ อ่าได้เยี่ยมหาแฟมิลี่มาที่เจียงใหม่ปะซักลัดมาเจอที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้คิดว่าอาจจะเนี่ยเอากับกินไปซื้อกันยากกับกินนะคะ นี่คืออ่าโต๊ะกับข้าวของเรานะคะตามมีตามเกิดเนาะหนูเนาะอ่ะและอีนี่ไม่ตื่น ลงมากินข้าว เสร็จแล้วผงโรยข้าวคือดีมากแม่
ผมพิเศษเหรอ
ลำมากแนะนำเด้อใครมาญี่ปุ่นน่ะยังไงลำมะ
มีคนเป็นแจ๋วจ้ะเสียงนะ ฮะ
ล้างหม้อล้างไหปลาไหลป้า
<laughs> อุ้ยเป็นเวรเหรอครับวันนี้
น้ำยาของอตอู้ก็นึกคุณนึกว่าว่าสไลด์แตวหน้า
<laughs> แต่น้ำจริงๆ
สั่งพ่ออีก็จะเป็นเครื่องขวดฟองกับบะมี
เออ
แต่มันสะอาดอยู่นะ
ระบบเขาเลิศมากเนาะมีการกรองนะคะไม่ใช่ว่า
กรองสุดยอด
โจโร
แล้วเป็นขี้ขนุ่นทั้งลุ่มน่าคิดจัก
เออ ล่าสุดครับแม่ถึงแล้ว
ตอนนี้เขาถึง Universal แล้วจ้า แต่เขาต้องเอาต่อคิวแถมประมาณสามชั่วโมง
ใช่
อันนี้คือเราออกมาเจ้าแล้วนะ นี่คือนี่คือออกมาเจ้าแล้วนะ
ชอบสุด ใช่
แล้วคิดดูถ้าตอนเที่ยงนี่คือแบบป้อย
จริง
ตอนนี้ ทุกคนคือวิ่ง
วิ่งเพื่อ
ล่น ไปแฮร์รี่พอตเตอร์
เคยวิ่งแล้ว เคยวิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ต้องหาเราไปหาข้างหน้านู้นแล้ว
พี่บอกไหวแล้วพี่อีท หกข้าวสาร อะไรนะ สไปเดอร์แมนนะคะอู้ประทับใจสไปเดอร์แมนสามมิติพัตเตอร์เบิลค่ะ หลด ซื้ออะไรมา โอ้ยขนมมินเนี่ยนอ่ะดูเปิ่นต่อแถวเนาะหนูเนาะ ล่าสุดนะคะตอนนี้คือเที่ยงคืนครึ่งกระเทยกำลังจะเปลี่ยนแผนในการเที่ยวในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยังไม่มีแผนเตี้ยนะคะ มาแล้วเจ้าโอ้เต็มหมด กระเทยหลงรถไฟฟ้าติ๊กติ๊กอีกหมด จะค่ำละค่ะ หลงติ๊กติ๊กอีกสถานีก็บ่มีคนเศร้าเว้าอุ้ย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 
ยังได้ ไปทางไหนแม่
ก็ต้องไปสีไหนอีก
<laughs>
เนี่ย เปลี่ยนสถานีก็ก็ต้องมองหัวกำจะเนี่ย ยังไง สีม่วงไปอีกปะ
ยังไง
แอร์พอร์ตเอ็กเพรส
ยังไงครับ
ก็ว่าสีเขียว
<laughs>
บางสถานีคนกับบึ้ดบอกบอกว่าสถานีกระดักแซ
เออ เขาเรียกว่าอะไรนะครับตรงนี้
สวัสดีเจ้าวันนี้เรามาเจอหิมะเจ้าและอันนี้มันคือที่มาของคำว่าขาวพันเรียบ
โอ้ อุ้ยดูหรูมาก
เนี่ย คือขาวพันเรียบ ขาวพันเรียบ
โอ้โหดูเขาเรียบ
หิมะขาวพันเรียบ
เรียบ
แรงอ่ะ แรงอ่ะลมตีนะ อ้ำ อ่ะอุ้ยแต่มันลม
แอบ
มันแรงอ่ะ แรงอ่ะ
เอาอุ้ยนะคะอายุหกสิบมาเล่นหิมะก็จะเป็นประมาณนี้นะ
ทำได้ไง
น่าจับ
คะ
เนี่ยยิ่งกว่าน้ำแข็งใสมันละเอียดมากเลยอ่ะ
จริง
ยิ่งกว่าแบบ คือรถไฟที่เนี่ยเขามาตามเวลา แต่ที่ว่ามาปุ๊บเต็มปุ๊บออกใจต้องมาตามเวลาเป๊ะเป๊ะแต่เธอพูดเวลามาก่อน
แต่ก็เทย มาก่อน
เฉิดมาก่อนดีกว่ามาสายหรือเปล่า
อืม
ตัวจะไปไหนขวัญเอ้ย ตัวจะไปไหน ทำไมตัวเดินกอกโก๊กโกงงั้นน่ะ ใส่บูทเหรอใส่กอกโก๊กเหรอ เธอมาหาใครตองนวล เจ้าไม่ไปที่ซุ้มเจ้าล่ะ คุมเจ้าอยู่ไหนตองนวล กล้ามากกล้าที่เมินฉันมาก หมักในสังโค อีก็จะเป็นเกินขวดฟ้องกับบะมี
เออ
เมียกำนันเขาเสิร์ฟชาแบบเคลียร์ชาแบบไม่มีขี้ขนุ่น เรา เปิดตู้เย็นแล้วไว้อีก
เออ เอ๊ะ